ฉันรู้ว่าเธออะมีความดื้อ แต่ความดื้อของเธอมันเป็นความดื้อที่น่ารักนะ แล้วก็เป็นความนิ่งมากขึ้น แต่เธอมีเสน่ห์ที่รอยยิ้มนะ ฉันชอบรอยยิ้มของเธอมากๆเลย ตอนนี้เธอดูดีขึ้น เธอดูน่ารักขึ้น ดูมีเสน่ห์มากขึ้น แล้วก็เป็นคนที่ชัดเจนตรงไปตรงมา เธออาจจะผ่านเรื่องราวอะไรที่มันทุกข์มา แล้วตอนนี้เธอรู้สึกกำลังอยู่ในช่วงของการเยียวยาตัวเอง และการเยียวยาเนี่ยมันทำให้เธอเนี่ยเป็นคนที่นิ่งขึ้น มีความสุขมากขึ้น สนใจที่ตัวเองมากขึ้น แล้วก็สนใจที่ครอบครัวมากขึ้น มันก็ดีนะการที่เธอคาดหวังว่าเธอจะประสบความสำเร็จ มุ่งเน้นในเรื่องของการทำงาน มุ่งเน้นในเรื่องของการค้าขายหรือออนไลน์เกี่ยวกับงาน ซึ่งมันดีอ่ะ ตอนนี้เธอกำลังจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ฉันชอบรอยยิ้มของเธอมากๆเลยนะ รอยยิ้มของเธอมีเสน่ห์มากๆ มันทำให้ฉันรู้สึกถูกอกถูกใจ แล้วก็ไม่เหมือนใครด้วย เธอมีเสน่ห์ที่รอยยิ้ม มีเสน่ห์ที่ดวงตา มันเป็นการยิ้มที่แบบ ยิ้มออกมาจากตาด้วยอ่ะ ไม่ได้ยิ้มออกมาแค่ปาก มันเหมือนกับยิ้มออกมาจากใจ ฉันชอบจริงนะ นี่คือข้อความที่เขาฝากมาบอกคุณตอนเช้านะคะ